ตอนนี้ก็เก็บของกันแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนครับ คลิปนี้พามาดู ระบบไฮบริดออฟกริดครับที่พวกผมติดตั้งกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับอินเวอร์เตอร์ไฮบริด ของ Max Sky Solar ขนาด สิบเอ็ด กิโลวัตต์ เป็นรุ่น อี เอ็ม นะครับ อี เอ็ม คือรุ่นที่ไม่สามารถขนานเครื่องได้นะครับ เครื่อง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน วัตต์ครับใช้ร่วมกับแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตขนาด สามร้อย แอมป์ ตู้ combiner ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ชั้นบนก็จะเป็นฝั่ง ดี ซี คือฝั่งแผงโซลาร์เซลล์ ชุดที่หนึ่งและชุดที่สองครับ ด้านล่างก็จะเป็นฝั่ง เอ ซี นะครับ แยกกัน ชุดบน ดี ซี ด้านล่าง เอ ซี ด้านนี้นะครับ ซ้ายสุดผมจะทำเป็นฟิวส์นะครับนะฟิวส์ขั้วบวกขั้วลบ แล้วก็มี Surge Protection มีเบรกเกอร์นะครับ ฟิวส์ Surge Protection แล้วก็เบรกเกอร์นะครับ Surge Protection คืออุปกรณ์กันฟ้านะครับ มาด้านล่างครับ เบรกเกอร์ตัวซ้ายนะครับ จะเป็น เบรกเกอร์ที่จ่าย เอ ซี in เข้าเครื่องครับ แล้วก็มีกันฟ้าในด้าน เอ ซี ครับ ส่วนตรงกลางนะครับ ผมจะใช้เป็น เอ็ม ที เอส นะครับ เอ็ม ที เอส M มาจากคำว่า Manual นะครับ T คือ Transfer ครับ ตัว S คือ Switch Manual Transfer Switch หลายคนจะใช้เป็น เอ ที เอส นะครับ เอ ที เอส ก็คือ Auto นะครับ Auto Transfer Switch ผมจะไม่ใช้แบบ Auto ครับ ผมจะใช้แบบ Manual ครับ เวลาเราจะสลับไฟใช้ไฟตรงๆจากการไฟฟ้า เราอยากจะปิดเครื่องอะไรพวกนี้นะครับ เราก็แค่โยกด้านซ้ายขึ้นครับ นี่ จะเห็นว่าไฟไม่ดับเลยนะครับ ไม่มีกระพริบเลยครับ ตอนนี้เราตัดไฟออกจากอินเวอร์เตอร์แล้วนะครับ ไม่มีการใช้ไฟจากอินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์ก็ยังชาร์จลงแบตปกติ ครับ เราอยากจะปิดเครื่องทำความสะอาดอะไรต่างๆนะครับ ไฟจากการไฟฟ้านะครับ จะมาเข้าตรงนี้ผ่านเบรกเกอร์ main เอ็ม ซี ซี บี นะครับ ออกมาก็จะมารอที่ เอ็ม ที เอส ฝั่งนี้ครับ แล้วก็มารอตรงเบรกเกอร์ตรงนี้นะครับ ก็คือจุดนี้ จะเห็นว่ามีรูปเสาไฟฟ้าอยู่ แต่ไม่มีลูกศรใดๆเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีการใช้ครับ จะใช้ไฟจากการไฟฟ้าก็ต่อเมื่อแบตเตอรี่ต่ำเท่านั้นนะครับ ในช่วงกลางวันก็จะใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์จ่ายให้โหลดก่อนเลยครับ เหลือเท่าไหร่ก็ชาร์จลงแบตเตอรี่ ดูที่ลูกศรได้นะครับ การทำงานมันเป็นยังไง จะเห็นว่าตอนนี้ลูกศรชี้เข้าเครื่องครับ ก็คืออินเวอร์เตอร์ตัวนี้แหละนะครับ นี่ แล้วออกจากตัวเครื่องมาชี้ไปยังแบตเตอรี่ แปลว่าตอนนี้ไฟแผงมีเยอะนะครับ ชาร์จลงแบตเตอรี่ แล้วก็ไฟจากอินเวอร์เตอร์จ่ายให้รูปเครื่องซักผ้าก็คือโหลดใช้งานคืออุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างนะครับที่ต่อผ่านอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ หรือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน วัตต์ครับ ถ้าเราจะกลับมาใช้ไฟจากอินเวอร์เตอร์ครับ ก็แค่โยกมาฝั่งนี้ปั๊บ เห็นไหมครับ ตอนนี้มันใช้ไฟจากอินเวอร์เตอร์ละ ผ่าน Sino timer ครับ ใช้โหลดเท่าไหร่เราก็ limit กระแสไว้ครับ ผม limit ไว้ที่ สี่สิบ แอมป์นะครับ สี่สองกับแปด ก็อยู่ประมาณ เก้าพัน วัตต์ครับ ถ้าแบบนี้นะครับ ไฟฟ้าดับบ้านเราจะไม่ดับครับ ผมจะเอาเบรกเกอร์ main ลงนะครับ เป็นไฟที่มาจากการไฟฟ้าลองดูนะครับ เห็นไหมครับ ในบ้านยังไม่ดับ แต่ตอนนี้ถ้าไฟฟ้าดับแล้วเราโยกฝั่งนี้ขึ้นนะครับ ในบ้านเราจะดับทันทีครับ นี่ผมจะไม่เอาขึ้นนะครับ เพราะว่าทดสอบให้ดูเฉยๆ อันนี้ก็เป็นฝั่ง เอ ซี in ของเครื่องนะครับ จะเห็นว่าถ้าเอาเบรกเกอร์ main ลงแล้วนะครับ ที่หน้าจอของอินเวอร์เตอร์ก็จะหายไปเลยนะครับนะเราจะคุมอยู่ สอง จุดนะครับ คือไฟจากการไฟฟ้ามาเลยครับ จากมิเตอร์การไฟฟ้ามาเข้า เอ็ม ซี ซี บี เบรกเกอร์ main ตัวนี้นะครับ ออกมาก็มาเข้าเบรกเกอร์ย่อยอีกทีนะครับ เพื่อจ่ายเข้าตรงนู้น สมมติว่าเราจ่ายไฟเข้าที่เบรกเกอร์ main แล้วนะครับ ออกจากเบรกเกอร์ main นะครับ เอาตัวนี้ลงนะครับ ก็แค่ตัด เอ ซี in ของอินเวอร์เตอร์เท่านั้น แต่ฝั่ง เอ็ม ที เอส ยังมีไฟมารออยู่นะครับ ถ้าเราสลับขึ้น ก็ยังใช้ไฟตรงได้อยู่นะครับ เวลาเราจะปิดเครื่องนะครับ เราต้องเอาเบรกเกอร์แผงเบรกเกอร์ของ เอ ซี in ลงนะครับ แล้วก็ปิดเครื่องเครื่องถึงจะดับ ถ้าไม่เอาเบรกเกอร์แผง ไม่เอาเบรกเกอร์ เอ ซี in ลงครับ ปิดเครื่องเครื่องจะไม่ดับครับ ระบบ charger มันจะทำงานอยู่ครับ ตอนนี้เราใช้ไฟฟ้าอยู่นะครับ ผมจะสาธิตปิดสวิตช์ power อ่า ตอนนี้ปิดแล้ว จะเห็นว่าไม่มีไฟออก เขาเรียก วี เอ protection นะครับ V ก็มาจากคำว่า volt นะครับ A ก็มาจากคำว่า amp ครับ protection ก็แปลว่าป้องกัน จะเห็นว่าตอนนี้ครับ เอ ซี in ไม่มี สวิตช์ power ปิดแล้ว แต่เครื่องยังไม่ดับ อย่างที่บอกครับ เพราะว่าไฟแผงมันยังมีอยู่ ถ้าเราปิดไฟจากแผง แผงชุดที่หนึ่งแผงชุดที่สอง ปิดไปแล้วเดี๋ยวเครื่องก็จะดับครับจะใช้เวลาสักพักหนึ่ง เครื่องนี้มีประกันนะครับอย่าแกะไปเรื่อยตอนนี้เราหยุดจ่ายไฟเข้าเครื่องด้าน เอ ซี in ครับหยุดจ่ายไฟเข้าเครื่องด้าน พี วี หนึ่ง และ พี วี สอง ครับ พี วี ก็มาจากคำว่าแผงโซลาร์เซลล์นี่แหละครับ ส่วนเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับเป็นเบรกเกอร์ เอ ซี out ไฟที่ออกจากตัวเครื่องมานะครับจะมาผ่าน วี เอ protection นี้ก่อนนะครับออกจาก วี เอ protection จะมาผ่านเบรกเกอร์อันนี้อีกตัวนะครับเพื่อจ่ายไฟมารอ เอ็ม ที เอส ตัวนี้ครับ จะเห็นว่ามันยังไม่ดับครับ ใช้เวลาสักพักประมาณหนึ่งนาทีเลยเวลาจะเปิดใช้งานนะครับก็เปิดเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่ก่อนเลยนะครับหลังจากนั้นก็ เปิด สวิตช์ power ของเครื่องครับแล้วก็มาเปิดเบรกเกอร์ทุกอย่าง เดี๋ยวผมจะมาลำดับขั้นตอน การเปิดใช้งาน ให้ดูครับตอนนี้รอเครื่องดับก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวผมมาถ่ายภาพโดยรวมให้ดูอีกทีนะครับแล้วก็จะมา สาธิตการเริ่มต้นเปิดใช้งานอินเวอร์เตอร์ไฮบริดที่เราติดตั้งไว้ให้ตอนนี้ครับ จะเห็นว่าตอนนี้แบตเตอรี่ทำงานอยู่ครับมีไฟกระพริบแบบนี้ สมมติว่าเราปิดทิ้งไว้นะครับแล้วแบตเตอรี่มันไม่เปิดให้มันจะมีสวิตช์อยู่ด้านหลัง คือสวิตช์ตรงนี้นะครับสีดำๆ ครับ ก็แค่ปิดแล้วเปิดใหม่นะครับแล้วก็รอไฟที่หน้าจอมันขึ้นนะครับ นี่ ถ้าหน้าจอขึ้นแบบนี้แล้วก็แปลว่าแบตเตอรี่มันจ่ายไฟออกมาละครับ หลังจากนั้นนะครับก็เปิดเบรกเกอร์ main ครับ เอ็ม ซี ซี บี เป็น ดี ซี นะครับมาจากแบตเตอรี่ เห็นว่าผมกลับหัวมันไว้นะครับ ที่กลับหัวเพราะว่าตามสูตรของผมนะครับ ไฟจะเข้าด้านบนของเบรกเกอร์ อันนี้คือด้านบนมันครับมันกลับหัวอยู่ อันนี้คือด้านล่างครับออกจากเบรกเกอร์มาก็จะมาเข้าที่ขั้วแบตเตอรี่ครับของอินเวอร์เตอร์ จ่ายไฟเข้าที่อินเวอร์เตอร์ครับ จะแข็งหน่อยครับ แปลว่าตอนนี้นะครับมีไฟเข้าที่อินเวอร์เตอร์แล้วก็สามารถเปิดสวิตช์ power ได้เลยครับหน้าจอก็จะติดแบบนี้ครับ และเดี๋ยวสักพักนะครับมันก็จะมีไฟจ่ายออกมา นี่นะครับ ตอนนี้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ยังไม่มีนะครับไฟ เอ ซี in ยังไม่มีเพราะว่าเรายังไม่ได้จ่ายไฟเข้ามา เห็นว่ามีไฟจากแบตเตอรี่ครับเข้าเครื่อง แปลงออกมานะครับเป็นไฟสองร้อยสามสิบโวลต์จ่ายให้โหลดโหลดเป็นรูปเครื่องซักผ้านี้นะครับ เครื่องรุ่นนี้มันจะมีทั้ง แอล หนึ่ง แอล สอง แต่เราต่อ แอล หนึ่ง ไว้ครับ สามารถใช้ไฟได้เต็มที่ครับที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน วัตต์ ครับ ต่อไปนะครับ เราจะจ่ายไฟจาก เอ ซี in เข้าเครื่องก่อน หรือว่าจะจ่ายไฟจากแผงเข้าเครื่องก่อนก็ได้ อะไรก็ได้นะครับ ยังไงก็ได้ นี่นะครับ ผมก็จะเปิดแบบนี้ ตอนนี้เราจ่ายไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้ามานะครับ เห็นว่าไฟแผงทำงานทันทีครับ ดูตามลูกศรนะครับ ส่วนไฟจากการไฟฟ้ามันกระพริบกระพริบอยู่ครับ เดี๋ยวสักพักมันก็จะนิ่งครับ ตอนนี้ถือว่าอยู่ในสถานะปกติก็คือไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าเครื่องครับ จ่ายเข้าแบตนะครับ ชาร์จลงแบตเตอรี่ แล้วก็จ่ายให้โหลด โหลดที่เราใช้อยู่ใช้เท่าไหร่นะครับ จะดูที่หน้าจอก็ได้ครับ จะดูที่ฝั่งชิโนทัมเมอร์ก็ได้ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้จ่ายเข้าระบบนะครับ ตอนนี้ใช้ไฟฟ้าตรงอยู่ ถ้าผมสลับมาฝั่งนี้ ฝั่งฝั่งไฟฟ้าจะลงนะครับ ที่เขาทำมาแบบนี้ก็เพราะว่ามันไม่ให้ไฟชนกันนะครับ ถ้าเราจะเลือกใช้โซลาร์เซลล์ ฝั่งการไฟฟ้าก็จะลงนะครับ ถ้าเราใช้ไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ก็จะลง ถ้ามันขึ้นพร้อมกันได้มันจะช็อตนะครับ ผมจะขึ้นฝั่งโซลาร์เซลล์นะครับ ดูครับ จะเห็นว่าตอนนี้มีการกินกระแส จากในฝั่งโซลาร์เซลล์ที่ สามจุดสี่ ไฟที่ออกมาจากอินเวอร์เตอร์อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเก้า โวลต์ครับ สามจุดห้า แอมป์ครับ อยู่ด้านล่าง คำนวณยังไงให้ให้เป็นวัตต์ เราจะรู้ได้ยังไงว่าในบ้านเราใช้ไฟกี่วัตต์ ก็เอา สามจุดสี่ นี่แหละครับ คูณกับ สองร้อยยี่สิบเก้า ครับ ถ้าตีเป็นเลขกลมๆก็เอา สาม สอง หก ก็อยู่ประมาณ เจ็ดร้อย วัตต์ครับ จริงหรือเปล่ามาดูที่หน้าจอ ไม่ว่าจะอยู่หน้าไหนก็ตามนะครับ ถ้างง กดที่ปุ่ม อี เอส ซี มันจะกลับมาหน้าแรกครับ กดปุ่มดาวครับ มาหน้าที่สอง เป็นความถี่ด้าน in และ out หน้าที่สามครับ เป็นโหลดที่ใช้งานที่ผมคำนวณเมื่อกี้นะครับ อยู่ที่ เจ็ดร้อย กว่าวัตต์ เห็นไหมครับ คำนวณง่ายๆ ครับ เอา สามจุดสี่ คูณ สองร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ก็จะเป็นวัตต์ที่เราใช้งานอยู่ นะตอนนี้ใช้ไฟอยู่ที่ เจ็ดร้อย กว่าวัตต์เท่านั้นครับ ถือว่าไม่เยอะ กดไปเรื่อยๆนะครับ ด้านนี้ก็แสดงเป็นโหลดด้าน แอล หนึ่ง ครับ คือเราต่อเฉพาะ แอล หนึ่ง ครับ มันก็จะแสดงที่ แอล หนึ่ง แอล สอง เป็นศูนย์เห็นไหมครับ เพราะว่าเราไม่ได้ต่อใช้งาน มาดูหน้านี้ครับ จะแสดงแบตเตอรี่มีที่กี่โวลต์ครับ ตอนนี้แบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับ มันอยู่ในสถานะชาร์จครับ ผมตั้งเต็มไว้ที่ ห้าสิบห้าจุดห้า โหลดใช้งานนะครับ ใช้อยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ พี วี หนึ่ง พี วี สอง นะครับ ไม่มีการชาร์จแบตแล้วนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ก็เต็มครับ อันนี้ก็จ่ายให้โหลดครับ มันใช้ไฟจากแผงจ่ายให้โหลดก่อนเลยครับ แสดงตามการใช้งานของเราครับ พี วี หนึ่ง มากี่โวลต์ครับ พี วี สอง มากี่โวลต์บอกทั้งหมดเลยครับ อันนี้เป็นหน่วยการใช้ของเรานะครับ แต่ละเดือนแต่ละวันครับ เป็นวันเดือนปี ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ดูผ่านแอป รู้ทุกอย่าง แล้วก็ดูง่ายด้วยนะครับ ดูที่หน้าเครื่องเราต้องมากดดูว่าใช้อะไรยังไงครับ อันนี้ก็สาธิตการตรวจสอบระบบอินเวอร์เตอร์ไฮบริดครับ หลังจากที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ใช้แบบยาวๆนะครับ ถ้าเลือกใช้อินเวอร์เตอร์แล้วครับ ไม่ต้องไปกดปุ่มอะไรมันละครับ เวลาเลือกใช้ระบบโซลาร์เซลล์ของเราครับ ก็ใช้ไปเรื่อยๆ ใช้โหลดเท่าไหร่ถ้าเกินนะครับ มันจะบายพาสให้เลยครับ ถ้า overload มันจะบายพาสการไฟฟ้าจ่ายให้โหลดแทนเลย แล้วก็พอถึงเวลาปุ๊บนะครับ มันจะกลับมาใช้ระบบโซลาร์เซลล์เองโดยอัตโนมัติครับ ตอนนี้ผมจะปิดแสงที่หน้าจอไว้นะครับ ถ้าไม่มีการกดไฟหน้าจอก็จะไม่ขึ้น ก็ป้องกันแมลงครับ ที่มันชอบแสงครับ เพื่อถนอมหน้าจอด้วยนะครับ แต่มันก็จะเห็นเป็นตัวเลขเลือนๆลางๆอยู่ ถ้าเราไม่กดก็จะดูเห็นอยู่นะครับ จะใช้เวลาหนึ่งนาทีหลังจากที่เราไม่กดปุ่มใดๆนะครับ ภายในหนึ่งนาที หน้าจอมันก็จะปิดแสงให้ครับ แต่เห็นตัวเลขอยู่อ่ะผมจะกดดูหน้านี้นะครับ ทิ้งไว้เลย เราจะได้รู้ว่าใช้โหลดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวรอไฟหน้าจอดับ เดี๋ยวมาดูอีกทีครับ ตอนนี้ทีมช่างของเราก็เก็บรายละเอียดครับ ปิดจุดที่มันเป็นรู เดี๋ยวก็จะ อุดจุดต่างๆนะครับที่ด้านใต้อินเวอร์เตอร์ ที่จิ้งจกอาจจะเข้าได้นะครับ มันก็จะมีช่องนี้นะครับช่องด้านแผงโซลาร์เซลล์จะเห็นว่ามองทะลุไปข้างในเครื่องได้เลย นะครับเดี๋ยวเราเอา เป็นอะคริลิกนะครับไม่ใช่ซิลิโคน ใช้ซิลิโคนก็ได้ครับแต่อะคริลิกมันสามารถบีบย่อยได้ครับ ถ้าซิลิโคนมันจะเหนียวเหนียว เดี๋ยวจะไล่อุดหมดเลยครับ สำคัญก็คือจุดนี้ครับ มันเหมือนไซครับที่เอาไว้ดักปลา เวลาจิ้งจกเข้าไปได้มันออกไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราจะอุดไว้เลย นะครับ สายเราใช้เบอร์สามสิบห้าสแควร์มิลทองแดงแท้ครับ ทดสอบโหลดแล้วกระแสไม่ตกครับ ถ้าใช้สายที่ไม่ได้มาตรฐาน เวลาดึง ใช้วัตต์เยอะๆนะครับใช้โหลดเยอะๆกระแสมันจะตกทำให้เครื่องต้องเพิ่มแรงดันขึ้นมาครับ ทำให้เครื่องร้อน ตอนนี้ไฟหน้าจอดับไปแล้วเห็นไหมครับ backlight ดับไปแล้วแต่ก็ยังเห็นตัวเลขอยู่ครับ อันนี้เพื่อเป็นการถนอม หน้าจอครับสีมันจะได้ไม่หมองไม่ตก เดี๋ยวพาไปดูด้านบนหลังคาครับตอนนี้ก็เก็บของกันแล้วครับ มาดูที่ หน้างานครับจุดที่ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ครับเป็นแผงของยี่ห้อจิงโกะครับ ขนาดหกร้อยสามสิบวัตต์ ใช้ string ละหกแผง นะครับมีอยู่สอง string สอง พี วี ถือว่าติดตั้งแผงได้ไม่ยากครับหลังคาก็เอียงพอดิบพอดีนะครับสิบห้าองศาหันไปทางทิศใต้ด้วยนะครับเวลาเอาแผงขึ้นนะครับแผงมันอยู่บนรถก็ยื่นกันขึ้นบนหลังคาเลย แบบง่ายๆครับ นี่สนใจรายละเอียดต่างๆครับสามารถติดต่อเราได้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า หก หก ศูนย์ หนึ่ง กับผมช่างเอ๋ลำพูนครับสวัสดีครับ